บางเรื่องเนี่ย เองคิดหัวแตกก็คิดไม่ออก
ครับ
เพราะเองไม่เคยบันทึกไว้ ไม่เคยสร้างไว้ แต่ท่านนะมีท่านบอก
อ๋อ
เพราะบารมีท่านยังไม่รวม
ครับ
ท่านมี แต่ถ้าเรานึกถึงเรานึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกว่าต้องทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมเพราะบางเรื่องเราก็ไม่สามารถจะคิดได้ว่าต้องทำแบบนี้สร้างแบบนี้ช่วงนี้เวลานี้
ถูก
มันจะเป็นความรู้สึกขึ้นมาว่าต้องทำอ่ะทำได้อย่างเงี้ย
ถูก ท่านรู้จักเราไง
ครับ
ท่านรู้จักอดีตปัจจุบันไปอนาคตเนี่ย
หลวงปู่รู้จักเรา
รู้จักฮะรู้จักทุกคนแหละ ท่านโพธิสัตว์นะท่านรู้จักอดีตยังไงปัจจุบันยังไงและอนาคตเป็นยังไงการจะสร้างการจะทำอะไรมันไม่ได้คิด
ครับ
สั้นๆท่านบอก
ครับ
มันต้องคิดยาว คิดไปหลายภพชาตินู่น
อืม ครับ เพราะเหมือนมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนว่ามีคนคอย control คอยควบคุมเราอยู่ลึกๆเงี้ย
ถ้านึกถึงหลวงปู่กับท่านนะเนี่ย
ฮะ เหมือนหลวงปู่ตบซ้ายตบขวาให้เราเราจะดื้อก็มากก็ไม่ได้เงี้ย
ถูก นั่นไม่ได้ท่านบอก มันเป็นธรรมชาติถ้าเองฉลาดท่านบอก
ครับ อืม
ถ้าเองฉลาดขึ้นเนี่ยเองต้องเกาะโพธิสัตว์
ครับ
ไม่ใช่เกาะข้าคนเดียว เกาะทุกองค์ เพราะโพธิสัตว์ท่านเป็นใหญ่แน่นอน
ครับ
ท่านเป็นใหญ่เองไม่เป็นตามท่านเป็นไปไม่ได้เพราะเองเกาะท่าน คำว่าเกาะก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างบารมีกับท่าน ท่านสร้างคนเดียวไม่ได้
ครับ
เราก็เกิดคนเดียวไม่ได้อีกแหละ ท่านถึงบอกว่าเองต้องไปไหนเองต้องแผ่ แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเองเห็นรูปพระไหนก็ตาม เองก็โมทนาสาธุท่านด้วยถ้าเป็น ไม่เกิดแล้วก็สาธุด้วยครับ ถ้าเป็นปัจเจกหรือก็ เป็นโพธิสัตว์เป็นพุทธะในอนาคตอย่าลืมผมนะครับ ผมชื่อม้านะครับ บอกท่านเลย
ฮะ
ท่านรู้
อ๋อ เราเจอหลวงตาเราก็บอกได้ใช่ไหมฮะหลวงตาอย่าลืมพวกผมนะครับพวกหนูนะครับ
ได้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมหนูนะคะแล้วมันก็หายไปเลย
<laughs> เออ
แต่ไปนึกที่ที่บ้าน นะก็ฝันมั่งอะไรมั่งแล้วแต่
อ๋อ ครับ อืมการที่เราฝากแบบนี้กับพระทุกองค์ครูบาอาจารย์ทุกองค์ดียังไงฮะหลวงตา
มันสามารถจะตัดภพชาติก็ได้นะตุ มันสามารถจะไปเลยก็ได้นะ เพราะจิตเราบันทึกบุญ การจะ ไปไหนอ่ะมันต้องมีกำลังท่านบอก เองจะไปในโลกเนี่ยองเองต้องมีกำลังทรัพย์
ครับ
เองตายเนี่ยเองต้องมีกำลังบุญ เข้าใจไหม
อืม
กำลังบุญมาพาไป
ครับ กำลังบุญ
ใช่
ที่จะไม่เกิดนะฮะ
ไม่เกิดคือกำลังบุญบวกกำลังจิต การบันทึกบุญนะจิตมีบุญนะ มันสามารถจะ กำหนดชีวิตได้ไง
ครับ คนที่เขาเพลินเพลิดเพลินอยู่ในบุญอยู่ในความดีหรืออยู่ในกุศลนะฮะหลวงตา
เขาไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ <laughs> เขาประมาทไง
หมายถึงว่าเขาทำบุญแล้วเขามีความสุขแล้วเขาเพลิดเพลินในบุญในสิ่งที่เขาทำคือความดีอย่างเงี้ยฮะ
โอ้นั่นเขา เขารู้จักบุญ
ครับ
เขารู้จักถนอมบุญ
อืม
พวกนี้อายุยืนแก่ชาโลกน้อย
ครับ
สังเกตไหม คนมีบุญน่ะ เขาจะอายุอายุยืน เขาเขาก็จะแก่ช้า
อ๋อ
หลวงปู่บอกว่าเองก็แก่อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
รีบรีบแก่ไปไหนท่านบอกรีบแก่ช้าหน่อย
อืม
เองก็ต้องบันทึกบุญบ่อยๆไง
ครับ
มันจะได้เกิดความเคยชิน เวลาคลื่นไม่ดีเนี่ยมันจะไม่รับ
ไม่รับ
ไม่ มันรู้แต่ไม่รับคือไม่ติดต่อไม่ต่อก็ตัดเลยไง
ครับ คือหลบคลื่นนั้นไปได้เลย
หนีไปเลย
อ๋อ
หนีไปอยู่กับหลวงปู่หนีไปแผ่หนีไปปรับปรุงอะไรแล้วแต่
ครับ อืม เมื่อวานเนี่ยหลวงตาที่เราไปที่กองทัพไทยที่หลวงตาพาแผ่ใช่ไหมฮะเขาบอกว่า เขาน้อมหมดเลยแล้วก็แผ่ให้ทุกคนแล้วเขาก็จะมางานหล่อพระวันนี้เขาก็เลยชวนเมื่อวานนะที่ที่หลวงตาพาแผ่มาหล่อพระวันนี้ด้วยปรากฏว่ากลับบ้านเนี่ยนั่งรถเขาปวดไปทั้งตัวเมื่อยแบบโอ้โห
เขาไม่สวดเนี่ย
<laughs>
เขาไปน้อมหลวงปู่
ครับ
ถ้ามันหนักกันน้อมโพธิสัตว์ทุกองค์
อ๋อ
เพราะหลวงปู่เป็นหลักอยู่แล้วไง
ครับ
โพธิสัตว์ไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้ แต่มันมาหายตอนที่หล่อพระเสร็จแล้ววันนี้ฮะ
<laughs> มันควรจะหายตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ
<laughs>
น้อมพลังงาน น้อมพลังงาน จิตไม่เบา
อ๋อยังเบาไม่พอหรือพลังงานที่เราน้อมมายังไม่พอ
ใช่ มันมาไม่เต็มสติม
ครับ
มันมาไม่ ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ย
คือเจตนาดีแหละชวนเขามาแต่กำลังที่เราน้อมอาจจะยังไม่พอตอนนั้น
ใช่ ถูก
ฮะอ่า
มันรับตอนที่ ตอนที่ เทพพรหมทั้งหลายมาเยอะผ่านรูปนามมนุษย์ทุกคน
ครับ
ไปที่นั่น
โอ
เขาก็ผ่านเราด้วยเราไปที่นั่นมันก็หายไง
้ ครับ อืม เมื่อกี้หลายคนเขาบอกว่าตอนที่ทำพิธีเขาตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยคือขนลุกแล้วมีอาการมีความแบบ
คือการรับรู้เรื่องพลังงาน
ฮะ
คือรับรู้เรื่องนามธรรม
อืม
จากรูปธรรม
ครับ
เราสร้างรูป เวลาหล่อนามก็เข้าไป นามธรรมที่เข้าไปเนี่ยมนุษย์ที่ อยู่ที่นี่ละ ทุกคนอธิษฐาน สารพัดเลยนะเนี่ย
ครับ
ทุกเรื่องเลยอยู่ในหน้า
อืม
เกิดจากมนุษย์มีรูปมีนาม เข้าไปที่รูป
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะฮะ
เหมือน
ถ้าไม่เข้าใจก็สวดมนต์ไปก่อนก็แล้วกัน
ครับ เหมือนรูปลักษณ์ที่เราสร้างเขาก็มีบารมีของรูปลักษณ์นั้นอยู่แล้ว
ถูก
และมีการอธิษฐานของพวกเราเข้าไปอีก
ไปหมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ รูปลักษณ์นี้ก็จะบันทึกคน ตรงเนี้ย บันทึกทั้งรูปและกลิ่นเสียงด้วยนะทุก
อ๋อครับ
จริงหลวงตาเชื่อ พอหลวงตาฝึกกับหลวงพ่อ ท่านอธิบายแล้วท่านทำให้ดูประมาณเนี้ยเพราะนั้นการหล่อพระเนี่ย มันต้องพระเนี่ย บันทึกคนที่มากราบ พระทุกที่ในประเทศไทยเนี่ย แต่คนไม่รู้กันเอง แต่วัดไหนไม่มีคนไปกราบไม่มีคนไปกราบ
ครับ
รูปลักษณ์นั้นก็จะหมอง
พระพุทธรูปจะหมองหมองฮะอืม
ถูกถูก มันไม่เพิ่มจากรูปนามมนุษย์
ครับ
เพราะรูปลักษณ์ของพระที่เขาสร้างไว้เนี่ย มันมีแต่รูป
ครับ
คนที่สร้างเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องการการบรรจุนามธรรมเข้าไป
อ๋อ
รูปกับนามนะ
ครับ มันก็เหมือนเรานะหลวงตาถ้าเกิดเราพลังงานไม่ดีตัวเราก็จะหมองเศร้า
ถูก
<laughs> เพราะเราอยู่ในคลื่นที่ไม่ดี
ถ้าพลังงานผ่าน เราเป็นพลังงานบุญน่ะ
ครับ ครับ
มันก็ประคับประคองชีวิตเราคือเราก็จะแก่ช้าโรคน้อยอายุยืนอยู่แล้วไง
อ๋อ ครับ
ถึงเป็นโรคถึงป่วยก็หายไว
อืม
ไม่มีใครไม่ป่วยหรอกฮะ
ครับ
ถ้ามีกรรมฮะ ที่ทำกรรมไม่ดีไว้เนี่ยป่วยนะอย่างไรก็ป่วย
ไม่มีใครไม่ป่วย
หนักเป็นเบาๆก็หายนะ
ครับ หลวงตาพูดประจำว่าให้ระวังที่สุดก็คือเจ็บป่วยนี่แหละฮะ
ถูกฮะ คือความตายเนี่ยมัน มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่มีใครไม่อยู่หรอก แต่ว่าป่วยเนี่ยพอป่วยแล้วเนี่ย กำลังใจมันตก
ครับ
คือมันเป็นทุกข์เข้าใจไหมตู้
ครับโดยธาตุ
เป็นทุกข์ตลอดนั่นแหละเพราะธาตุมันบีบ จิตเราเนี่ยควบคุมมันอยู่มันบีบเราเนี่ย เดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดหัวน่ะ แล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
สวดมนต์ก็ลำบากแล้ว ทำความดีก็ลำบาก เพราะธาตุมันบีบตลอดนะ
ครับ พอป่วยก็ต้องมาหาพระให้พระช่วยให้หาย
ถูก
เราสามารถเตรียมตัวเองก่อนได้ใช่ไหมหลวงตาไม่ให้โรคมันมาสมมติว่าโรคมันจ่อจะมาแล้วเนี่ย
สายใย
ครับ
ฝึกสวดมนต์ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญอย่างหลวงปู่ท่าน สวดทุกครั้งมีสายใยทุกครั้ง
อืม
สวดอาทิตย์เดียวขนาดรับประกันเลยฮะ
ครับ
ถ้าไม่เล่น TikTok นะ ถ้าไม่คุยกันนะ ถ้าไม่เล่นโทรศัพท์เยอะนะ <laughs> มีสายใยแน่นอนนะ
อืม
แล้วเอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
ครับ
ลองมากินนอนสวดมนต์ที่นี่สักเดือนหนึ่งอะ ไม่เล่นโทรศัพท์เลย กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกคือบันทึกบุญอย่างเดียวเนี่ยสายใยนั่นก็มีตลอดทุกลมหายใจเข้าออกไง
ครับ
คุยกับใครก็ ค่าค่าขาขาก็พอก็รีบสวด
อ๋อ
คือจดจ่อไง
ความต่อเนื่องนะครับ
อ่า สายใยเดือนหนึ่งเนี่ยมีสายใยขนาดไหนอ่ะ
เดือนนึงนี้ต้องรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเข้าใจ
แน่นอนนะ
สัมผัสรู้สึกแน่นอนนะฮะ
แน่นอนอธิษฐานอะไร ออกไปนี้ก็สำเร็จนะ
โอ้โห
ตามกำลังนะจ๊ะ
<laughs> อธิษฐานได้ตามกำลังของตัวเอง
ถูก
ที่ไม่ได้
ที่ไม่ได้คือกำลังไม่พอ
ในเรื่องที่อธิษฐาน
คือบุญตัวเองในอดีตและก็ปัจจุบันมันไม่พอ
ครับ
ต้องเพิ่มไปอีกหนึ่งปีหรือสองปีหรือห้าปีนู่นบางคน
การเติมบุญหรือเพิ่มบุญที่ไวที่สุดนี่คือการ
ก็เพิ่มทรัพย์ไง
วิธีการเพิ่มฮะ
เพิ่มก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ บันทึกบุญโดยเฉพาะการแผ่เนี่ยสำคัญ
ครับ
สำคัญสุดมากกว่าสวดด้วย
แผลนะฮะ
ใช่ เพราะไปไหนสวดแล้วแผ่เนี่ย คนที่ได้คือวิญญาณมันเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเทวดา อธิบายวันนี้อธิบายเรื่องจริงนะเนี่ย ถ้ามันมีบุญอยู่มันเป็นเทวดาแน่นอน เราไปไหนอย่างมาสวดเนี่ยมันก็มากับเรา เราไปไหนเหอะในโลกเนี่ย มันก็น้อมไปสวดถึงมันไปไม่ได้ มันก็เห็นมันก็น้อม ลองคิดดูดิ วิญญาณที่น้อมมามาอยู่กับเราเนี่ย เราสวดทุกครั้งอยู่คนเดียวน้อมมาเท่าไหร่ มากกว่ามนุษย์ที่อยู่ที่นี่อีก ก็สวดมาหลายปีแล้วไง เวลาเราสวดทุกครั้งมันน้อมทุกครั้งอ่ะเพราะเขาไม่เขาเขาไม่มีลูก เขาเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันเป็นความรู้สึก มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้แต่เราสามารถจะเปลี่ยนให้เขาได้
ครับ
โดยนำพลังงาน ที่มีในโลกนี้ผ่านเรา ทุ่มเข้าไป
เปลี่ยนวิญญาณที่เป็นทุกข์
ถูก
ฮะ
เขาก็ไปตามกรรม ยกเว้นคนที่มีบุญนะ มันก็เป็นเทวดาแถวจาตุมเนี่ยนะ มัน นึกถึงเราตลอดไหม
ครับ
สวดกับเราตลอดไหมเพิ่มขึ้นตลอดไหม
ครับ
ถ้าตู้ทำตอนนี้นะ ไม่สนใจอะไรกูไปกูก็สวดมนต์แผ่ไปเรื่อย
ครับ
ๆอายุหกเจ็ดสิบนี่ ดังกว่าหลวงตาอีกฮะ
โอ้
อ้าววิญญาณมันไปจากคนโต
ครับ
วิญญาณมันมี มีญาติเนี่ย ญาติเราชาตินี้มันเท่าไหร่อ่ะ ชาติที่แล้วอีกแหละชาติก่อนอีกแหละ มันเป็นญาติเราไหมเป็น มันไม่บอกเป็นไปไม่ได้หรอก
คือวิญญาณที่ได้บุญจากเรา
มันรู้การเวียนว่ายตายเกิด
เขาไปดึงพวกเขามาได้อีกนะฮะ
ได้ดิ
โอ้
เพราะมันเป็นสายใยแห่งกรรม
ครับ
คือกรรมพันธุ์ คือคือมีกรรมร่วมกันเคยเป็นพ่อเป็นแม่กัน
อืม
ก็อย่างโตบวชเนี่ย
ครับ
พ่อแม่ในอดีต ได้ทุกคนแหละ
ได้ทุกคน
ทุกคนที่เคยเป็นพ่อแม่
อืม
มันเป็นสายใยไง
ครับ
ถ้าไม่มีเขา ปัจจุบันก็ไม่มีเราอ่ะ มันจะเป็นชาติไหนก็ย้อนกลับไปอ่ะ
อ๋อ ก็คือสายใยกรรม
ถูกต้อง
คือมันหลายภพชาติมากๆแล้วไม่รู้ว่า
ถูก ถูกเลย
อืม
แต่มันทำยากเนี่ยเราจะทำยังไงจะอยู่กับบุญได้อ่ะ
อยู่กับบุญ
เออมันก็ต้องหาวิธีการ
ครับ
หลวงพ่อท่านเลยบอกให้หลวงตาเนี่ยสร้างสถานธรรม โดยไม่ต้องเก็บอะไรเลย
<laughs> ฟรี
ฟรี
ฮะ
เวลาตายก็เผาให้ฟรีด้วย
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณมาฝึกเนี่ยคุณก็จะเป็นผู้มีประโยชน์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ชาตินี้นะฮะ
ครับ
โอ้โหหลาย หลายกลับเลยโจะ เนี่ยทนชาติเดียวเนี่ย ถ้าเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็ ไปตามกรรมก็แล้วกัน อยากสวดก็สวดไม่อยากสวดกันแล้วไป
ครับ ที่เรามาสวดหรือมาฝึกเนี่ยฮะเราสามารถเปลี่ยนเส้นทางกรรมเราได้เลยฮะ
ไม่เกิดชาตินี้ก็ได้ทุก
จะไม่เกิดก็ได้เลยแค่ชาติเดียวนะฮะ
ได้ชาตินี้แหละ
ฮะ
เอาจริงไหมล่ะ
อืม เอาจริงนี่ยังไงฮะ
ก็ทำจริงไหมล่ะ เออ เขามาทำจริงคือกูไม่ไปทางโลกแล้วไง แม้แต่คิดกูก็ไม่คิดไง พอคิดไปทางโลกกูก็มาสวดมนต์ไง สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญน่ะ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีปีไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวกำลังจะขนาดไหนอ่ะ
ครับอืม
ที่เราแผ่ไปเนี่ย ภพภูมิ มาหาเราตลอดเวลาแหละ ต่อทุกครั้งที่เราสวดแหละ
คือไปกลับตีมาตีกลับ
โอ้โหมันยังกับในหนังอ่ะ
ครับ <laughs>
คลื่นคลื่นมัน วัฏจักรวัฏวนเลย
อืม
เข้าเข้าออกออก
ครับ เพราะบุญที่เราทิ้งไว้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชาตินี้ที่เราสร้างไว้นะ
ใช่
อ๋อ
ต่อให้ ตุสร้างพวกรูปลักษณ์พวกนี้ก็ มันก็ได้ สองพันปีนะเนี่ย
ครับ
รูปได้สร้างนะ แต่วิญญาณพวกนั้นมันจะเวียนว่ายตายเกิดไปอยู่เราอีกนานเลย กำหนดไม่ได้แล้วว่านานแค่ไหน
โอ
จนก้ว่าเขากับเราเนี่ยไม่เกิดนู่นน่ะ <laughs> ถ้าคิดไกลๆนะพูดถึง แต่มันยากตรงที่เริ่มเริ่มเริ่มนี่แหละ ที่แรกนี่แหละ ถ้าวันนี้ทำได้นะ พรุ่งนี้ก็ทำได้
อืมเป็นวันต่อวัน
ถูก ทำเป็นวันเลยวัน
ครับ
ทำได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ทำได้ มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คิดคิดดูว่ามัน
อ๋อ
มันจะชินไหมเรา
ครับ ถ้าไม่ทำวันนี้
พรุ่งนี้กูก็ไม่ทำ <laughs> กูก็หาเรื่องทำอย่างอื่น
ครับ
มันอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกท่านบอก
ครับ
ยังจะมานั่งนิ่งๆเฉยๆเนี่ยไม่มีทางหรอก คนที่จะนั่งนิ่งได้นี่คือคนที่สวดมนต์นี่แหละท่านบอก สวดมนต์ภาวนานี่นะสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันเพลินมันก็นิ่งแล้ว
ครับ ไอ้นิ่งกับหลับหรือว่ามันสับพงกหรือมันหายไปเนี่ยมันเหมือนกันไหมฮะ
มันคนละเรื่องตัว
นะฮะ
สมงกนี่คือ มันจะหลับ
อ๋อ
คลื่น คลื่นมันเข้าไปในในทางสามแพร่ง
อ่ะแล้วมันจะชอบเห็นนิมิตแถวนั้นนะฮะ
จะหลับแล ใช่
ครับ
บางทีสวดอยู่ดีๆหลับไปยังฝันเลย นั่งฝันเนี่ยนั่งฝันเลยอะ
โอ้
ถ้าคน จิตพักจิตนิ่งจริงๆมันมันจะนั่งตรงๆอ่ะ มันจะอยู่เฉยๆ
คือนั่งนิ่งเฉยเลยนะฮะ
ใช่แต่มันไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ออกมา ถ้าถ้านิ่งได้สักเดือนหนึ่งเออถ้านิ่งได้สักสองวันนี่ก็ เป็นคนที่ไม่เปลืองอะไรแล้วนะ น้ำก็ไม่ต้องอาบข้าวก็ไม่ต้องกินแล้วโต๊ะ
<laughs> ครับ
จิตพัก หนึ่งวันสองวันอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมครับ อันนี้เขาถามว่าคุณแม่เสียไปแล้วนะครับหลวงตาแต่ทีนี้ตอนเหมือน ตอนพระราชทานเพลิงนะครับก็คือคุณแม่ไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรประมาณนี้ไม่ได้ใส่เสื้อในโลงให้ท่าน วันนี้ก็เลยนำรองเท้านำชุดปฏิบัติธรรมมาถวายหลวงตาอะไรเงี้ย
โอ้ สวดมนต์เขาก็ได้ครบอยู่แล้ว
ได้ครบเลยฮะ
ครบเชื่อดิ พุทธมนต์ทุกบทเนี่ย มันมาจากบารมีสิบอะบารมีสามสิบนะฮะ
ครับ ที่เหมือนเราเคยเห็นวิญญาณที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่หรือขาดลุ่งลิ่งพอเราสวดมนต์แผ่ให้เขาและเขามีชุดที่ดีขึ้นเงี้ยนะ
ถูก มันจะมีชุดเต็มนะ
อ่า
ใส่รองเท้างอนๆด้วย เป็นเทวดา
ครับ
ทั้งๆที่มันนอนตายไม่มีรองเท้า
อืม
มันเป็นนามธรรม มันเป็นบุญของโพธิสัตว์หรือจักรพรรดิ มันก็อายุก็ไม่ไม่นาน เพราะบุญจากคนอื่นเนี่ย ถ้ามันไม่ต่อเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วไง เหมือนเราเนี่ย
ครับ
เกิดมา ที่เราเกิดทุกวันเนี่ยมันมาจากอดีตไง แต่การกระทำมาปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต
ครับ
เรามาเสวยบุญ มี มีทรัพย์มีอะไรมันมาจากอดีตเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ย คุณมัวจะเสวยอยู่เนี่ยคุณคุณไม่ทำต่อเนี่ย
ครับ
ชาติหน้าคุณก็ไม่มี
อืม
จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่มนุษย์เนี่ยเพราะมนุษย์มันอยู่ตรงกลาง
ครับ
ระหว่างภูมิข้างล่างข้างบน มันไปจากมนุษย์ เพราะนั้นการเวียนว่ายตายเกิด มันก็เลยมนุษย์เป็นกลาง
ครับ
เดี๋ยวก็เป็นหญิงเป็นชายมั่งบางคนนะ มันเปลี่ยนโดยกรรมไง พฤติกรรมคือกรรมที่ทำ ทำให้บีบ กรรม กรรมบีบคั้นกรรมตัดรอนพวกเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดานะตัว ไม่สังเกตเลย คนพักพวกเราอยู่เฉยๆนี่นะ
ครับ
มันเดินไปเอามันตายแล้วอ่ะ <laughs> มันโดนเขาฆ่าตายหรือมันโดนรถทับตาย
ครับ
กรรมมันจะมาเนี่ยมันบอกไหม ถ้าเราไม่ฝึกนะ ไม่มีความรู้สึกแน่นอน ถ้าเราฝึกนะเราก็มีความรู้สึก
อืม
เราก็ไม่ไป
ความรู้สึกคือลางสังหรณ์เงี้ยเหรอ
ถูกต้อง เราก็ไม่ไปก็เราก็จะไม่กิน <laughs> ของมีพิษเราก็ยังไม่กินเนี่ยเพราะเราเห็นเราก็แผ่ไง
ครับ อ๋อ
แผ่เราก็มีความรู้สึกไอ้อันไหนน่ากินไม่น่ากินนะ ทุกคนมีความรู้สึกหมดน่ะทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงแต่มันเป็นความรู้สึกทางโลกมากเกินไปไง
ครับ
ทีนี้เราสวดมนต์นานๆเข้าเนี่ยความรู้สึกนั่นก็ มันมี ทั้งโลกและธรรม
โอ้
ไอ้อย่างเรากราบพระเนี่ยเอาตุ ถ้าบอกเองกราบพระเป็นเนี่ยเองก็ปิดอบายภูมิละ เพราะเองนั่งคุกเข่าหรือเองนั่งพับเพียบมองภาพที่เองกราบ
ครับ
ตาเห็นรูปแน่นอน แต่จิตเองเนี่ยสัมผัสนามธรรมในรูปไม่ได้
ครับ
เพราะเองกราบไม่เป็น ถ้าเองกราบเป็นเองก็มองภาพพระ อย่างรับข้าเนี่ยติดต่อได้ง่าย เองกราบข้าทุกวันน่ะก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนทุกวัน ไปที่ไหนก็กราบแบบเนี้ย ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจใช่ไหม นั่งมอง ถวายชีวิต พุทธังชีวิตตังที่เรา ท่องกันทุกวันนะ ถวายชีวิตให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วงที่กราบเนี่ย มันก็หลับตา อย่าไปหลับเบอร์ท่านบอกให้ พอดีพอดี มันก็จะบันทึกภาพเรานะภาพที่เรากราบเนี่ยเข้าไปที่จิตเรา
ครับ
ใช่ไหมเออ มันก็จะเป็นรูป ถ้าถ้าเรา ลืมตาดูใหม่เนี่ย แล้วหลับตาเนี่ยรูปมันก็อยู่ <laughs> พอสักพักก็หายไปพอลืมตาใหม่ก็ ก็เห็นพอหลับมันก็ก็อยู่ มันก็จะนานขึ้นนานขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากราบทุกวันเนี่ย ภาพท่านก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ภาพท่านน่ะไม่เคลื่อนไหว แต่บารมีนามธรรมมาท่านเคลื่อน แสดงว่า รูปกับนาม
ครับ
เราเห็นรูปเราจะสัมผัสนามธรรม ถ้าทำบ่อยๆ กราบบ่อยๆ ชินแน่นอนนะ จากรูปหลวงปู่ ก็ไปตาม รูปลักษณ์ของ พุทธ ธรรมสังฆะ แล้วเป็นรูปลักษณ์ของมนุษย์
ครับ
มนุษย์ทุกคนมีรูปมีนาม
อืม
คือมีมีกายกายแล้วก็มีใจ มันก็ต้องรู้ดิ มองในปั๊บมันก็รู้นะเอ๊ะใหญ่นี่นี่ ลักษณะเงี้ยความรู้สึกอย่างเงี้ย
ครับ อ่าความรู้สึกที่เรามอง
ใช่
คนนี้คนนี้คนนี้
มันก็จะย้อนไปถึงอดีตเขาอะรูปร่างหน้าตาเงี้ยอดีตเขาเคยทำอะไรมาอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
มันเป็นความรู้สึกไง
ครับ อืม
ครูบาอาจารย์ท่านก็ฝึกอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ
ที่ท่านรู้ว่าคนนี้เป็นยังไงทำอะไรมารู้กรรมรู้อดีตเนี่ย
ใช่ ท่านรู้ตัวท่านเองก่อนไงอันดับแรก
ฝึกให้รู้ตัวเองก่อน
ใช่
ครับ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ เกิดมาตั้งเด็กๆมาแล้วทำกรรมอะไรมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ไม่ไปไหน จิตเราเนี่ยเป็นตัวบันทึกเราเนี่ยเป็นตัวบันทึกจิตเนี่ยลองนึกเดี๋ยว มันก็มาแหละทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีใจคับแค้นใจเสียใจที่บันทึกไว้น่ะนึกมาแน่นอนเลย เนี่ยเพราะชาตินี้นะ ชาติที่แล้ว <laughs> มันก็มีอย่างนั้นแหละโต
ครับ
มันก็อยู่ที่เรานี่แหละ
อ๋อ
แล้วเราไม่รู้จักตัวเองเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่เราฝึกจริงๆอ่ะ
อืม อย่างเรื่องความรู้สึกเนี่ยฮะเช่นว่าความรู้สึกในอาหารว่าอาหารอันเนี้ยมันไม่น่ารับประทานมันก็มีบางครั้งที่เราอยากทดสอบว่ามันรู้สึกจริงไหมแล้วก็เลยลองกินไปนะฮะปรากฏว่ากินเสร็จไปท้องเสียจริงๆไง
ปวดท้อง ปวดท้อง
<laughs> โอ้ เพราะบางครั้งเราไม่ค่อยเชื่อความรู้สึกตัวเองที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
คือท่านให้ฝึกให้เข้าใจเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดจริงๆ
ครับ
ท่านให้ฝึกเตรียมตัวเป็นใหญ่ ใหญ่ไหม เกิดมาต้องใหญ่นะ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ <laughs> ท่าน ท่านให้เรา เตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดให้ใหญ่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ให้รวยทุกภพชาติ ให้สวยด้วยนะ
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้หล่อด้วยนะ
ครับ
หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ด้วยนะ
<laughs>